สวัสดีครับชาวซีรอซิ่งทุกท่านครับ นี่อยู่เกม CarX Street นะครับ กับช่อง C4U นะครับ อันนี้ก็เจ้า M2 มาแข่งนะครับ ด่านตรงปั๊มด้านบนนะครับ ออกตัวมาเลยนะครับ ก็เป็นเจ้า M2 เนาะที่จูนไว้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างขับมันนะครับ <laughs> เล่นสนุกเลยเนาะ หลังจากที่เราไปแต่งเจ้า C70 นะครับ เจ้า Camaro นะครับ อันนั้นก็จูนจนเหนื่อยนะครับ โอเคเอา M2 มาวิ่งนะครับ เดี๋ยวดูความเร็วตรงนี้นะครับ ยิงน็อตไป เข้าทางตรงนิดนึงนะไป ต้องตั้งลำรถตรงๆนะครับ แล้วก็ยิงน็อตนะ โอเค 410แล้วครับ โอเค ถ้าอย่างนี้สู้รถขับเคลื่อน4ล้อไม่ได้เลยนะครับ <laughs> วิ่งแค่ 410 นะ โค้งตรงนี้ยังไง ดิฟ อุ้ย โอ้โห เอออะ อุ้ย <laughs> โอ้เกี่ยวกันเหินออกขอบ โอเคครับไป ตั้งลำมาใหม่นะครับ ชนะไปเนาะตอนนี้นะครับ โอ้โหเขามาแรงจนชนเราหมุนกระเด็น <laughs> โอเคครับผม หลังจากที่เราไปเล่นเจ้า Camaro 70 นะครับ พอกลับมาเล่น BM นะ รู้สึกว่ามันแรงกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้ว BM นี่กลายเป็นเล่นมันกว่าเจ้า Camaro เยอะเลยเนาะ อันนี้กลับมาแข่ง drag นะครับผม โอเค เดี๋ยวลุยเลยนะ คันที่เราเจอเป็น 180 SX นะครับ ไปออกตัวมานะครับ เกียร์2ไป เกียร์3เบรกนิดนึง คันหลังเขายังจี้อยู่เลยนะครับ ยิงน็อตไปนิดนึงนะ โอเค ชนะไปนะครับผม โอ้ย หมุนหมุน <laughs> โอ้ย ชน <laughs> ยังไง แก้ตัวไหมล่ะ 180 SX คันนี้เนาะ ยังไง เอาแก้มือไหม แก้มือไหม โอเคครับ ให้โอกาสกันสักนิดนึงนะครับผม <laughs> จะได้สนุกนะครับ เวลาแข่งรถเนาะ ถึงจะเป็นในเกมก็เถอะนะครับ <laughs> โอเคป่ะ 3 2 1 ไปนะครับ ออกตัว โอเคดีนะครับ BM เราออกตัวดีเนาะ ไป ไปนะครับ น็อตยิงแค่นั้นพอเนาะ โอเค ตอนนี้เรานำเขาห่างเลยนะ อุ้ย ชน โอเค ชนะไปนะครับผม เจ้า BM M2 เดี๋ยวไปหาดูคนอื่นแข่งกันบ้างดีกว่านะครับผม โอเค คันนี้เจอเป็น Porsche นะครับ ก็คนเดิมกับเมื่อกี้นะครับ ที่เราแข่งกับเขาเนาะ โอเคไป เขาไปเปลี่ยนรถมานะ เฮ้ย โอ้โห อะไรนะ เฮ้ย Porsche ออกตัวดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้โห โอ้โห เหมือนเขามาล้างแค้นเราเลยนะ <laughs> หลังจากที่เขาแพ้นะครับไอ้เจ้า 180 NX ของเขาเนาะ โอ้โห นี่เขาเอาปอร์เช่มาเลยเขามั่นใจเลยว่าเขาชนะเราโอ้โหเป็นไงท้ามาด้วยนะครับก็ต้องรับคำท้านะครับ โอ้โห คือออกตัวปุ๊บเขาพุ่งไปเลยนะเราสู้ไม่ได้เลยเนาะ โอ้โหปอร์เช่มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ3 2 1เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ รออีกทีนะครับ โอ้โหพุ่งไปเลยอะดูดิ โอ้โหเหมือนเขามาล้างแค้นเราเลยนะ โอ้ไม่ต้องแค้นขนาดนั้นก็ได้นะพ่อหนุ่ม แพ้แบบ แพ้เลยนะโอ้โห ชัดๆเลยนะครับ ให้ตายเหอะ ปอร์เช่มันแรงขนาดนั้นเลยนะครับแหม เครื่องเลยนะ อันนี้เจอเป็นS15 นะครับเจ้าซินเวียเนาะ โอเคแต่ไม่ใช่คนเมื่อกี้นะครับ โอเคชื่อไม่ใช่เนาะโอเคออกตัวไปนะครับ ไปเกียร์หนึ่งละยาวๆนะครับ เอาลืมเปลี่ยนเกียร์โอ้โห ไปเล่นดิฟมานะครับเมื่อกี้เนาะ เลยลืมเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ โอเคไป แต่ยังเคืองเจ้าปอร์เช่คันนั้นอยู่นะครับโอ้โหแพ้แล้วเนาะแพ้แบบงงๆนะครับ แล้วเขาแรงจริงหรือเปล่าเนาะปอร์เช่นะครับอันนี้เจอเป็นเจ้า R34 นะครับไป ตัวไปโอ้เขาจี้โอ้เขาเด้งเลยนะโอ้สับเกียร์แล้วเขาเด้งเลยนะ ยิงน็อตไปยังไง มันยังจี้ตัวอยู่โอเคโอ้โห R34 คันนี้แรงนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ปกติ R34 จะออกตัวช้าคันนี้เขาออกตัวเร็วมากเลยนะ รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าเขาจี้ เราได้เนาะ ปกติ R34 นี่เรานำขาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองเก็บตังค์แต่งเจ้าปอร์เช่บ้างแล้วนะครับ <laughs> อยากรู้ว่ามันแรงจริงไหมเนาะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ให้ R34 เขาแก้มือซะหน่อยนะครับ โอเคปะ R34 กับ M2 นะครับเราไม่มีน็อตนะโอ้โห3 2 1ไปไม่รู้เขามีน็อตหรือเปล่านะโอเคอันนี้เราออกตัวแล้วนำมาเลยนะครับ โอเคเนี่ยปกติเจอ R34 มันต้องนำอย่างนี้เนาะ โอเค ชนะไปนะครับเขาก็ไม่มีน็อตเหมือนเราเนาะโอเค <laughs> จริงก็น่าจะไปเติมน็อตมาก่อนเนาะ แล้วค่อยมาแข่งนะครับเดี๋ยวก็ไปแข่งด่านตรงปั๊มน้ำมันด้านบนบ้างดีกว่านะครับเจอเป็นซูเปอร์นะครับซูเปอร์ตัวแรกเนาะ S80 นะครับ อ้าว ทำไม มันไม่นับ3 2 1ค้าง <laughs> ค้างครับ สงสัยเครื่องจะร้อนนะค้างเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยค้างแบบแข่งก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ออกแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับผม <laughs> 3 2 1ไปนะครับโอ้โหเกมค้างกันแบบเห็นๆเลยนะครับ <laughs> ไป ตัวมาดีอยู่ โอเคนำค่อนข้างห่างนิดนึง โอเคครับผมตรงนี้ต้องระวังนะ นั่นไง มันไม่ยอมเลี้ยว ต้องดิฟเหรอไม่ต้องเนาะโอเคคันหลังเขายังจี้อยู่นะ ไปเดี๋ยวสะบัดโอ้โห <laughs> ไป คันหลังเขายังจี้อยู่ ตรงนี้ดันเนินนะครับไป ลุยเลยนะครับยังไม่400นะตรงนี้นะ ต้องยิงน็อตหนีไหมครับเขาจี้มาแล้วเนาะ น่าจะต้องยิงนะครับเนาะเดี๋ยวยิงตรงนี้ก็ได้นะครับตรงๆนะไปนะครับ ไป ไปเขาจี้ใกล้นะเอ้าเขาพลาดเหรอโอเคเขายอมเลยนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นเขากำลังจี้นะเรากำลังยิงน็อตหนีเลยนะครับ พอเห็นเขาจี้เนาะ โอเคเดี๋ยว กลับไปแข่งเด็กดีกว่านะครับ โอเคไป โหมดออนไลน์นะครับเวลาเราเข้ามาแต่ละห้องเนาะเราก็จะเจอคนเล่นนะครับบางทีเขาก็มารวมตัวกันอยู่ที่ ด่านแดกนะครับตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับผม บางทีเขาก็ ไปอยู่กันตรงปั๊มน้ำมันด้านบนนะครับแล้วแต่ห้องที่เราเจอเนาะ อันนี้ก็ชนะไปนะครับ โอเค เดี๋ยวคันต่อไปเป็น BM M2 นะครับ พูดผิดนะครับ M2 รถเรานะของเขานะ M4 นะครับผม <laughs> เคลียร์ตัวไปครับ นำดีอยู่โอเคเกียร์2ไปยังไงยิงน็อต เขายังตามจี้ตูดเราอยู่นะ ยิงน็อตหมดนะครับเพื่อความไม่ประมาทโอเคชนะไปนะครับผมโอ้โห M4 เขาก็แรงเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปเนาะ ยังไง นี่ R35 M4 คันนั้นไปไหนล่ะยังไง แก้มือไหม โอเค <laughs> ต้องขี่ตามมาหากันเลยนะครับ โอเคให้เขาแก้มือซะหน่อยเนาะ ไป ไง M4 กับ M2 นะครับ3 2 1ไป โอเคเราออกตัวมาดีเหมือนเดิมนะครับ ไปเกียร์2น็อตไม่มีนะครับยิงไปแล้ว <laughs> โอเคเขายังจี้ตูดอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคยังชนะอยู่นะเรา <laughs> M4 กับ M2 นะครับแข่งกันเนาะ อันนี้เป็นซินเว S15 นะครับ โอเคอันนี้น็อตเราเต็มนะเราไปเติมแล้วนะครับ3 2 1ไป ลุยลุยยังไง เกียร์2โอเคนำห่าง ยิงน็อตแค่นี้พอนะครับโอเคนำห่างอยู่เนาะ ไม่ต้องยิงเต็มก็ได้นะครับ <laughs> โอเค ชนะ ก็หลายคันอยู่นะแต่แพ้ปอร์เช่คันนั้นนะโอ้ อีโวใครเข้ามาชนเรา โอเคครับคันนี้เป็น M4 อีกแล้วนะ3 2 1 ไป M4 โอ้โหทำไมคันนี้ออกตัวดีเกียร์2โอ้โหยิงน็อตยังไง โอ้ยใส่ไม่ทัน โอ้ยไล่ทันนะครับเนี่ยโอ้ โอเคแต่ยังแพ้นะครับโอ้โห เหมือนเขาไล่ต้นมานะรถแล้วเรา แซงไม่ทันนะเมื่อกี้เสียดายเนาะ3 2 1นะครับ ไป เมื่อกี้โอ้โหเขาไล่ต้นมาเนาะ แต่ถ้าวิ่งทางด่วนหรือว่าวิ่งจากปั๊มเนาะเขาน่าจะแพ้แล้วนะครับ M4 เมื่อกี้เนาะ โอเคคันนี้เขาเสียหลักนะชนะไปนะครับ โอ้พอเขาไล่ต้นมาจัดๆเราก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ M4 นะครับ รถผมไม่ได้ไล่มาแค่ต้นอย่างเดียวเนาะไล่มาแบบต้นกลางปลายเลยนะครับเอาไปวิ่งทุกด่านเนาะอันนี้เป็น มินินะครับออกตัวมาแล้วครับไปนำเหมือนเดิม โอเคเกียร์2ต้องยิงน็อตไหม นำขาดขนาดนี้ ขาดไหมไม่ขาดนะเขาจี้มาแล้วฟิว <laughs> อ้าวเขาไม่ได้แซงหรอเขาชนเหรอเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหเขายิงน็อตแล้วพุ่งมาเลยนะเมื่อกี้เนาะ ผมยังคิดในใจโอ้ยใครเหินมาคิดในใจนะเมื่อกี้คิดว่าแพ้แล้วนะ <laughs> เขาเล่นยิงน็อตแล้วก็รอบมานะครับโอ้โหอย่างแรงเลยนะเมื่อกี้เนาะ เกือบแพ้อีกแล้วนะครับ <laughs> คันนี้เป็น M4 นะครับ มาเจอกับ M2 ของเราเนาะโอเคครับ3 2 1ไปนะครับ เราออกตัวมาดีกว่านิดนึงโอ้โหเขาเด้งขึ้นมาเลยโอ้โหยังไงยิงน็อต โอ้ยยังไงโอเค ยังชนะนะครับโอ้โหยิงน็อตหมดถัง <laughs> โอ้โห อยู่ดีเมื่อกี้เขาออกตัวแล้วกระเด้งจี้ตูดเราขึ้นมาเลยนะครับเมื่อกี้เนาะ มาเจอคันนี้เป็น M2 นะครับ มาเจอบนทางด่วนนะครับ M2 กับ M2 นะครับรอบนี้เนาะ3 2 1ไป ตัวโอ้ย M2 เหมือนกันนะครับออกตัวดีเหมือนกันเลยเนาะ โอ้โหจะแพ้ไหมครับเนี่ย โอ้โหเขาฉีกเราเฉยเลยเนาะ โอเคโค้งนี่ระวังนิดนึงเนาะ โอ้โหสไลด์ดิฟ ยังไงโอ้เดี๋ยวเกินโอเค เขาก็เลี้ยวดีจังเลยนะเขาไม่ดิฟเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โห โดนเขาทิ้งระยะห่างยิงน็อตตามอยู่นะไป ยังไงทันไหมยิงน็อตโอ้ดูดตูดเป็นไงครับแซงโอ้โห หมดน็อตหมดพอดี โอเคแซงเขาตรงเรียกว่าตรงนั้นเป็นดันเนินนะครับยิงน็อตอีกทีไป โอเคเดี๋ยวเขาตามมาแล้วนะเขาจะแซงเราคืนไหมนะครับเนี่ย โอเค ยังไงโค้งนี้สุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยเขายังจี้ตูดอยู่อุ้ยสะบัดอุ้ยเสร็จละอุ้ย <laughs> โอ้ด้วยความลนนะครับแพ้นะครับโอ้โห อุตส่าห์สวนเขาได้ตรงนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปเจ้า M2 วันนี้เอามาแข่งนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ